การนั่งสมาธิ ต้องหมายถึงจิตใจด้วยเป็นสมาธิ ถ้าเรานั่งแต่รูปร่างกาย จิตใจไม่อยู่จิตใจไม่สงบ จิตใจไม่เห็นกองทุกข์ในโลกนี้ก็ชื่อว่านั่งได้แต่รูปร่างกาย ใจยังไม่ได้นั่ง ต้องรวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ให้จิตใจเพ่งดูร่างกายสังขารของตัวเอง เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา ตลอดศีรษะ ปลายผม เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปตลอดพื้นเท้า ตะจะปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ การภาวนานั้นให้จิตใจอยู่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ เพราะว่าหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้ เป็นพระกรรมฐาน ตัวสำคัญ หนังที่หุ้มร่างกายของคนเราอยู่นี่ ป้องกันชีวิต จิตใจอย่างหนึ่ง ถ้าอะไรมาโถกมาต่ำเข้า จนเลือดออกหรืออะไรต่อมีอะไร วิกลมวิการไป หนังหุ้มห่อรักษาเลือดไม่ได้เลือดจะไหลออก เมื่อนั้นแหละที่พระพุทธเจ้าสอนว่า ให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก ร่างกายของคนเราถ้ามันมีกลมมีการ ก็ถึงตายได้ทุกลมหายใจ จงมองเห็น ชีวิตของตนเองทุกคนว่า อัปปังชีวิตัง อัปปังนี้แปลว่าน้อยชีวิตของคนเราเหลือน้อยมีน้อยเต็มที เหลืออยู่แค่ลมหายใจเข้าไปลมหายใจออกมาเท่านี้เอง ถ้าเกิดลมหายใจหมดเมื่อใดเวลาใด ชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็แตกดับลงไปเมื่อนั้น จึงให้พากันตั้งใจภาวนาเพียรเพ่ง มองให้เห็น และให้รักษาจิตใจให้อยู่ในปริมณฑลหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ จึงจะเข้าใจ พร้อมกับลมหายใจเข้าออกก็มองเห็นความตาย ทั้งตัวเราและบุคคลผู้อื่นก็เหมือนเหมือนกัน เพ่งมองภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกจนรู้จักว่า ชีวิตเป็นของน้อยจริงๆไม่ใช่มากมายอะไรนักหนา จนจิตใจมองเห็น มรณะภัยคือความตาย เกิดความสลดสังเวชในจิตใจของตัวเอง ว่าชีวิตนี้ มันน้อยจริงๆทั้งตัวเราด้วยบุคคลทั้งโลกที่เกิดมาแล้ว ก็เหมือนกันหมด ถ้าจิตใจมีความสลดสังเวชในมรณะภัยคือความตายได้ นั่นแหละมรณะกรรมฐานปรากฏ ในจิตใจของผู้ภาวนา ถ้ายังไม่สลดสังเวชในความตาย จิตมันก็เพลินไป ว่าเรายังเด็กบ้างเรายังหนุ่มแข็งแรงบ้าง เรายังไม่ใกล้ต่อความตาย ความตายยังห่างไกลอยู่ อันนี้จิตใจมันก็ประมาท เมื่อจิตคิดเห็นอย่างนั้นพระองค์ตรัสว่าความประมาท เมื่อจิตตั้งอยู่ในความประมาทก็มีแต่ความลุ่มหลงมัวเมาอยู่ใน กิเลสราคะกิเลสโทสะโมหะ ไม่ลดละลงไปได้เลย เพราะว่าความประมาทนั้น มันปิดบังทุกสิ่งทุกอย่าง มรณะภัยคือความตายมันใกล้ที่สุด แต่เมื่อความประมาทในจิต ภาวนาความตายไม่ยั้งลงในใจ ก็เลินเล่อเผลอเลอ จะนับอ่านเท่าไรเหมือนพระอานนท์ว่าได้หลายพันครั้งก็ตาม พระองค์ก็ยังตรัสว่าการกำหนดความตายหลายพันครั้งยังเป็นช่องว่างประมาทอยู่ พระองค์ก็สอนให้ใหม่ว่าจงนึกถึงความตายนั้นให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก จึงไม่ประมาท ขนาดนับได้เท่านั้นเท่านี้พันก็ยังเป็นความประมาท ฉะนั้นมรณะภัยคือความตายอย่าพากันประมาทประมาทไม่ได้ เวลามรณะคือความตายมาถึงเข้า จิตมันก็ฟุ้งซ่าน วุ่นวาย เพราะจิตมันหลงสำคัญผิดคิดว่า ความตายมันอยู่อื่นมันไม่ใช่ตายในธาตุดินน้ำไฟลมนี้